ค่ะเราเราเรา
อ๋อ เพดานจะสูงหน่อยอืม
เราไม่อยากให้เตี้ย ให้สูงหน่อย
ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นนะคะ
คือยี่สิบเอ็ดคิดว่าตัวเลขตัวดี
อ๋อ อันนี้คือแบบว่าหลวงย่าก็มีส่วนร่วมในการแบบออกแบบอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
อ่า อ่าหลวงย่าหลวงย่าออกแบบเองหมดเลย
โอ้ จริงเหรอคะ
ตั้งพระหรือหรืออะไรทุกจุดเลยหลวงย่าจะจะนั่งสมาธิแล้วก็จะจะจะบอกให้ทำ
ค่ะชมมาครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ ตอนนี้มิวกี้พร้อมแล้วค่ะ อยากจะขึ้นไปดูข้างบนมากๆเลยค่ะหลวงย่า
จะหลวงย่าพอดีติดประชุมผู้ใหญ่จะมาก็ขอตัวแล้วเดี๋ยวให้ซือฟู่นำขึ้นไปชมข้างบน
ได้ค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ มิวกับซือฟูนะคะ ก็อยู่บนยอดสูงสุดของมหาเจดีย์แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าข้างบนเนี้เป็นแบบว่าเปิดแบบโอเพนแล้วก็เห็นวิวด้านนอกด้วยนะคะ
อือฮึ
และด้านบนนี้คืออะไรนะคะ
เป็นลูกแก้วพิเศษ หรือว่าแก้วพิเศษ
ลูกแก้วพิเศษสารพัดนึกนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่คนเขาจะขึ้นมาชมแล้วก็
นมัสการ
มานมัสการด้วยนะคะ
นมัสการใช่ มานมัสการขอพร ปิดทอง ถวายลูกแก้ว
อืม
แล้วก็นำลูกแก้วไปที่บ้านเป็นสิริมงคล
วันนี้ต้องขอขอบคุณซือฟู่มากๆนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ทอปอ
สุดๆไปเลยใช่ไหมคะสำหรับตำหนักพระแม่กวนอิมที่มิวกี้พามาในวันนี้ บรรยากาศดีขนาดนี้มิวกี้ขอถ่ายคลิปบรรยากาศตำหนักพระแม่กวนอิมในแอป Social Cam Video Camera แล้วอัพลง Facebook อวดเพื่อนๆก่อนนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็มากันได้นะคะ ไม่ไกลที่โชคชัยสี่นี้เองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะมิวกี้ก็พาคุณผู้ชมมาใช้ชีวิตแบบอิสระสุดๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าครั้งหน้ามิวกี้จะพาคุณผู้ชมไปอิสระสุดๆที่ไหนอีกห้ามพลาดนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของมิวกี้แล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
และช่วงสุดท้ายในวันนี้กับช่วงเป็นไปได้สุดๆ น้องฟลอยเขาจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ในเรื่องของศิลปะค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการวาดภาพด้วยเกลือ แค่ชื่อนี่ยังน่าสนใจขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องฟลอยเนี่ยเขาจะเปิดประสบการณ์ในการวาดภาพด้วยเกลือสำเร็จหรือไม่ แล้วเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
และช่วงเป็นไปได้สุดๆในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปวาดภาพกัน แต่ถ้าเกิดวาดภาพธรรมดา มันก็ไม่ใช่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์ใหม่ วาดภาพด้วยเกลือกันครับ ถ้าเป็นเรื่องศิลปะต้องที่นี่เลยครับ โรงเรียนสอนศิลปะทอศิลป์สอนตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ ที่นี่เขามีการสอนในเรื่องของศิลปะมากมายหลายอย่าง แต่ในวันนี้ฟลอยจะพาคุณผู้ชมมาวาดภาพด้วยเกลือกันครับ ขอบอกครับว่าน่าสนใจสุดๆไปเลยครับ แต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณ Ultra High Speed Internet เจ็ดถึงสองร้อย เมกจาก True Online ที่ทำให้ผมหาข้อมูลต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย และโหลดคลิปต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดเลยเลยครับ เอาละครับ พร้อมจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับผมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปวาดภาพด้วยเกลือกันเลยดีกว่า
เป็นไปได้สุดๆ by Ultra High Speed Internet จาก True Online
เอาละครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับคุณดารินป๊อตเจสนะฮะหรือว่าคุณครูแตงนั่นเองนะครับที่โรงเรียนสอนศิลปะทอศิลป์นะครับ สวัสดีครับครูแตงครับ
สวัสดีค่ะน้องฟลอย
ผมได้ข่าวมาครับว่าที่นี่เนี่ยไฮไลท์เขาเนี่ยวาดภาพด้วยเกลือนี่มันคืออะไรครับคุณครูครับ
วาดภาพด้วยเกลือเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นหนึ่งในเทคนิคของการใช้สีน้ำนะคะที่จริงแล้วสีน้ำเนี่ยมันมีเทคนิคเยอะมากแต่ว่าเกลือมันเป็นมันมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นแล้วก็ใน
ครับ อืม
มีคุณสมบัติในการดูดน้ำทีนี้เวลาเราทำงานสีน้ำแล้วเราใช้เกลือ
ครับ
งานก็จะน่าสนใจแล้วก็สวยมาก
โอ้โหแล้วมันจะติดกับกระดาษได้ยังไงคุณครูแตง
มันไม่ติดค่ะคือพอเราโรยไปเนี่ย
มันไม่ติดนะฮะ
เกลือมันก็จะดูดน้ำ ทีนี้มันก็ทำให้เกิดการแตกกระจายของสี
อ๋อ
ทีนี้พอถ้ามันแห้งเราต้องเคาะออก
เอาละวันนี้เนี่ยไหนๆมาทั้งทีเนี่ยให้คุณครูแตงได้สอนทำหน่อยดีกว่านะครับแล้วระหว่างทำเนี่ยเราจะพูดคุยไปด้วยพร้อมๆกันเลย
อ่ามาเลย จ้า
มาขั้นตอนแรกมีอะไรบ้างครับ
อ่าเราก็ต้องเตรียมของก่อนนะคะอุปกรณ์เราก็มีดินสอ
ครับ ดินสอหนึ่งอัน
มีพู่กัน
ผู้การนะครับสองอย่าง
อ่าอันนี้สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ แล้วก็
ครับ
ที่สำคัญคือต้องใช้เกลือแบบละเอียดด้วย เพราะว่ามันละเอียดทำให้งานสวยค่ะ อันนี้มันจะเรียกว่าเกลือแกง
ครับ เวลามันกระจายมันจะได้ smooth มากกว่า
ใช่ ถ้าเกิดว่าเกลือสินเธาว์มันก็จะไม่ละลายแล้วก็เป็นผลึกใหญ่ด้วย
ครับ
อ่าทีนี้มาเริ่มกันเลย
เริ่มต้นยังไงครับ
นี่ใช้นิโต้กั้นขอบค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราทำเป็นให้จินตนาการว่าเราอยู่ใต้ท้องทะเล
ครับ
อ่ะลงไปที่อ่ะตื่นตื่นลงมาอ่ะ
ไม่ผมกำลังจินตนาการ
มาที่ลึกสุดของทะเลมันก็จะเป็นโขดหินกับปะการัง
แล้วการสอนศิลปะที่นี่เนี่ยมีประเภทอะไรบ้างครับ
คอร์สที่ทอศิลป์นะคะ มีตั้งแต่ศิลปะสำหรับเด็กเล็ก สอนวาดการ์ตูน สอนวาดสีน้ำ สีโปสเตอร์ สีน้ำมัน คือมีครอบคลุมทุกอย่างอะค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องออกแบบ ออกแบบเราก็จะมีครูที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อย่างเช่นเออออกแบบแฟชั่น ออกแบบจิวเวลรี่ ทีนี้เราก็ จะมาลงสีกัน แล้วก็ใช้สีฟ้า ระบาย ก็
เอาแล้วตัวเล็กปลาเล็กปลาน้อยนี่คือก็ให้มันเป็น
เดี๋ยวเรารอให้
อ๋อแห้ง
ทีนี้เราเดี๋ยวเราโรยเกลือปุ๊บแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาระบายตัวปลา
ไม่ธรรมดานะครับผมนี่สวยกับอาจารย์นะนี่สวยกับอาจารย์นะเนี่ย
ค่ะ โอ้ ย ยอมอ่ะ
อย่านะ
ทีนี้จะมาถึงขั้นตอนโรยเกลือแล้ว
เออ
นะ
โอเคแล้ว
เอาเกลือไป ทีนี้เดี๋ยวเรารอให้กระดานกับกระดาษแผ่นนี้แห้งก่อนเราจะมาวาดตัวปลาหรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่น้องฟอยชอบที่มันอยู่ใต้ทะเลอ่ะเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ
ครับ
ตัดออกมา ติดโฟม แปะเข้าไปที่งาน
นี่อ่าลงสีเสร็จแล้วนะครับโอ้โหเป็นแลนสีสั่นเป็นไง
ค่ะนี
เอาล่ะแล้วขั้นตอนต่อไปนี้เรายังไงต่อครับไอ้ตะกี้ที่เราวาดกันไว้ครับ
ค่ะใช่
คุณครูแตง
ตัดเป็นตัวๆนะคะ
ครับ ครับ
และทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแปะบนภาพที่เราวาดเอาไว้ก่อนหน้า
ครูแตงถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆก็สนใจอยากจะติดตามเงี้ยเราจะสนใจสมัครเรียนที่ไหนหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะดูแบบย้อนหลังเงี้ยทำไงครับ
ค่ะ อ๋อก็คือถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่า คนทั่วไปที่สนใจจะมาเรียนทอศิลป์นะคะก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ ทอศิลป์ ดอท คอม นะคะหรือว่าจะเข้า Facebook แล้วก็ search ชื่อว่าทอศิลป์ก็จะเจอโรงเรียนเราค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปได้นะครับตามเว็บไซต์ที่ครูแตงเนี่ยบอกเอาไว้ด้วยนะครับเอาละงั้นตอนนี้นะครับผมขอตัวทำผลงานผมให้เสร็จสิ้นก่อนละกันนะครับขอบคุณครูแตงมากๆนะครับที่วันนี้เสียเวลามากๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอยู่ทำกันต่อนะครับ
ค่ะ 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 โอเค
เอาละขอตัวก่อนนะครับ
จ้ะ
ฟรอยกำลังเปิดประสบการณ์ในการวาดภาพด้วยเกลืออยู่ครับขอบอกครับว่านี่ไม่ใช่แค่งานศิลปะอย่างเดียวนะครับแต่ยังมีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาร่วมด้วยน่าสนใจและไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนขนาดนี้ฟรอยเลยขออัพคลิปนี้ลง YouTube เผื่อว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูก็ได้ไม่ว่ากันและไม่แน่อาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานใหม่ๆก็ได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับผมกับการวาดภาพด้วยเกลือสุดๆไปเลยใช่ไหมนะครับและวันนี้นะครับต้องขอบคุณ Ultra High Speed Internet เจ็ดถึงสองร้อย เมกจาก True Online ที่ทำให้ผมได้หาข้อมูลต่างๆและโหลดคลิปต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่มีสะดุดเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับสาระและความสุขที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมถึงที่บ้านนะครับและสัปดาห์หน้าเราจะเอาความสุขอะไรมาฝากอีกห้ามพลาดครับกับสุดๆไปเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ